เดียวกี่คืนกี่ครั้งที่เราต้องนอนคนเดียวอยากมีคนเข้ามารัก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 ฉันและก็คอยห่วงใยฉันทุกวันมองดาวบนฟ้าเหมือนฉันไม่เจอเธอมานั่งบนนั่งเพื่อจนไม่มีวันได้เจอต้องออกไปคนออกไปหาจนว่าฉันจะได้เจอเธอคนดีแสนดี Hey one two three
ไม่ได้เป็นคนที่เกเรเดี๋ยว
อยากจะบอก
มาแล้ว
ใจเข้าใจก็โอเคคือไม่เข้าใจไม่เดินเซเพราะว่าไม่งอนก็โดนเลยถ้าจนคุณตอบเขาจะมาลองกันที่ A R K แค่อยากให้จำแค่บอกสาวๆสวยๆทุกครั้งที่ครั้งที่ผมจำเป็นเวรกรรมอยู่กันทุกคนมันเป็นต้องเผื่อกันถ้าไม่แต่ขัดแต่คุมในใจก็คงไม่บอกซื่อสัตย์ไม่ได้หลอกเพียงแต่ผมไม่เคยจะบอก ไปแล้วอีก มีแรปอะไรอีกอะ อ่ะมีแรปอะไรอีกอะ
เพลงอะไรวะตอนนี้
ก็คือพวกพี่ไม่ได้ list เพลงอะไรอ่ะ อ๋อ ที่บ้านจะมีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหม
มีคนไหมเธอมีไหมมีไหมที่น่ารักนะเธอเหมือนเธอ
เอามาเถอะ
ที่บ้านจะมีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหมมีคน
เธอ
เออ
เมื่อรัก
นี่ไง
ไม่ได้
น้ำซึกเพลง
ได้แต่ได้แต่ทำนองอ่ะ ได้แค่นี้แหละ
แค่สงสัยร้องไงวะ
ร้องไงอ่ะ
ของเคโอติกอะเดี๋ยว
อ๋อนี่นี่นี่เพลงนี้ โอ้
มีต้องโอ้ด้วยเหรอ
One two three four five I love you six seven eight nine I love you
We day and night I love you oh my darling oh oh I
ได้
อ่าร้องผิด
Four five I love you six seven eight nine I love you Day and night I love you oh ไม่ได้ oh oh ไม่ได้ you
โอ้
อ้ายบิ๊กหาย โอ้โอ้โอ้
I love you so much
โอ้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 
Yeah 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 อ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะอ่า
อ่ะมาจะร้องอะไร จะร้องอะไร
เกินไหมเฉย
อ่ะอะไร อ่า
หมดมุก
หมดแล้ว อะไรอ่ะ เพลงอะไรอีกอะ อยากฟังเพลงลม แต่ร้องให้ฟังนะ
เมาคี
อ๋อ
เมาคีล่าสัตว์เมา ใช่ไหมวะมันร้องไงวะ
เมา เมาเมา เมาขี้ เมาขี้ล่าสัตว์
<laughs> ไม่ใช่
เมาขี้ล่า
อ่ะรู้ละเพลงนี้ทุกร้านเล่นหมด
เพลงอะไร
โดนโดน
เตรียมฟังเลยเตรียมอัดคลิปเลยเพลงนี้คือแบบเด็ดจริง
ทุกร้านต้องมีนะ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday
Happy birthday to
you
you หัวเราะเฉยหัวเราะกันทำไม ไม่ได้ไม่ได้ตลกให้ดูนะนี่ วันเกิดหนูพอดี Happy Birthday ครับมีความสุขมากนะครับผม
Happy Birthday นะครับทุกคนที่เกิดในเดือนนี้หรือว่าเดือนที่ผ่านมาหรือกำลังจะเกิดนะครับก็ขอ
เฮ้ยกำลังจะเกิดไม่ได้
ไม่ใช่เดือนที่กำลังจะถึงเออนะครับก็ขอให้มีความสุขมากๆนะครับอยู่ดูไลฟ์พี่เอกกับพี่เจมส์ไปนานๆนะครับไอ้เต้ามายื้อมายื้อ
อ๋อ อย่าหาทำ อะไรอะ
เพลงของปามี่ปะ
ลมอ่อน จำคอร์ดไม่ได้ ลมอ่อนพัดโชยมา น้ำตาก็ไหลริน เหลือเพียงกลิ่นหัวใจ คุ้นไปกับความรัก
น่ารักไม่ไหว จริงเปล่า
มาหวายเลยเหรอ
น่ารักไม่ไหวเลยเหรอ
มาหวายเลยหรู
ไม่ไหวเลยเหรอ ผมปอชองพี่ปอไหน ผมปอชองพี่ปอไหน
ป้าช้ำ ผมป้าช้ำ
ผมปอชองพี่ปอไหนครับ
เพลงรู้ยังครับอ๋อ
ของใครอ่ะ ของนนท์เหรอ
เออไม่ของ ของ ของใครวะ จำไม่ได้ <coughs> มีคนก็ถามไง ตรงนี้รู้ยังเป็นความบังเอิญที่ส่งใจเธอมาให้ครับโอ้ย จำไม่ได้เหมือนกัน อยากคงคอยบางเพลงพี่ก็ดีดไม่ได้นะพี่ไม่ได้เก่งกีตาร์เลยขนาดนั้น
เออยาหยีสร้อยขาดแล้วเนี่ยคนทำขาด เนี่ยยาหยีเข้ามา
เฮ้ย ยายีขอโทษ
เพิ่งขาดวันนี้เลยสร้อยที่เป็นสสไมลี่สองอัน
ยาหยีจำเราได้ไหมอ่ะ เราเล่น เอ็ม วี กับเธอนะยาหยี
ขาดอีกแล้วอ่ะ
<laughs> อย่าพูดดิ อย่าพูดดิ ไปแล้วเหรอยาหยี อืม
เจมอีกแล้วเหรอ
ไหนอะ
ยาหยีบอกเจม
เจมอีกแล้ว ขอโทษครับผม
สูตรปังปังปังปะลังปังปิ้งใช่ไหมที่เอาไปล้อกันในในกลุ่มบ้าน
ปังปรังปังปิ้ง
ปังปิ้งจริงๆมันต้องปังปี้ปะ ปังปี้
สุดปัง ปัง ปังปังปังปิ้ง มาแล้วก็เปิดคอร์ดกัน อะไรอะอยากด่าเจมส์แล้วคนดู <laughs> ยาหยีใจเย็นๆสิ เดี๋ยวเขาอุดหนุนก็ได้นะยาหยี
ช่วงนี้เจมส์รวย
เอ้ยอย่าพูด ไม่มีตังคา
ผมปอชองพี่ปอไหน
ไม่มีตังคา cover จีซูไม่มีตังคา เตางอย ว่าแล้วก็เปิดอันนี้เลย ขอสุดปัง
อืม
อะไรอะ เล่นอะไร
นี่ปกติเขาจะทำอย่างนี้ใช่ปะแต่
ร้องเพลงว่าแต่ผู้สาวได้ไหม
ไม่ได้แต่แต่ถ้าแต่ถ้าเราแบบ แต่ถ้าเราทำแบบเด็กๆเราก็จะทำแบบนี้ สมมติอันเนี้ยเป็นมือผู้ใหญ่ อันเนี้ยเป็นมือเด็กแล้วก็จะอยู่แค่นี้ เวลาเก๊กเรา
อะไรวะ
สมมุติว่านิ้วสั้น
อ๋อ นี่นี่ มันมีสองคอร์ดนี่วะ ไม่เล่น <laughs> ไม่เล่นแล้ว F พี่เอกพร้อมโอน
อยู่ไหนกันจะเอียมปะ ใช่เอียมไหม A
ไหนอะ
A จุดจุด
ใช่
เอียมอยู่นครพนมนะครับ
เยี่ยมเปลี่ยนชื่อจีอีกแล้วอะ อะไรของเขาเนี่ย
ฝากบ้าน เออ เนี่ย ฝากไปกดหน่อยนะครับ
ไป
ใครกดจะแจกเงิน พี่เจมส์จะโอนเงินให้หนึ่งร้อยบาทนะครับ ใครไปกด follow อ่า ไอ จี บ้านเอกนะครับ
ว่าไป
ช่วยกัน
นี่นี่นี่
คิว อาร์ code บ้านก็อยู่ในนั้นนะครับ ทุกอย่าง เอาเพลงที่มันไม่ต้อง นี่
อยากร้องเพลงเก่าๆ
อืม
คนจะโดนทิ้งอะไรเงี้ยร้องเป็นไหมคนจะโดนทิ้งเธอรู้บ้างไหมโยโย่ยโสยโสพักก่อนนะไม่ไหวแล้วยโสยโสไม่ไหวแล้วอ่า
โอ้ทำไมร้อนหน้าจัง
เพลงอันนั้นน่ะอะไรวะจำไม่ได้
เดี๋ยวเลือกชุดแต่งงานกันนะครับ
อ่ะพี่เจมส์แจกอย่างเดียวพี่เอกไม่แจกบ้างเหรอคิดว่าพี่แจกเหรอ
แจกรัว
แจกเหรอ
แจกรัว
เฮ้ยเพลงนี้ไง
เพ้อเจ้อ
อะไรวะ
<coughs>
ไปไม่เป็นแล้วตอนเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเสื้อเพลงอิวมันมีเพลงอะไรบ้างจริงผมจำได้อยู่นะแต่แบบพอมันจะเล่นจริงๆแบบหายหมดเลยอะ
ค่าสินสอดไม่ต้องนะครับ เดี๋ยวให้แม่ไปขอ
เฮ้ย
ฮ่าฮ่าฮ่า
เฮ้ย สุดปัง
ของไม่ต้องเก็บนะครับ เดี๋ยวไปซื้อใหม่
เว้ยเนาะเอ้ยเพลงนี้เพลงนี้เพลงนี้เพลงเพลงอะไรวะไอ้ที่มันร้องฟีดกับไอ้นั่นนะตาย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 อย่าเฝ้าตายแม่ละอย่าเฝ้าตายอย่าเฝ้าตายเดี๋ยวไม่ได้เห็นหน้าพี่เอกนะ
เราจะไล่กันกี่ทุ่มดี จะลงไปถอยรถ
สามทุ่มอีกเนี่ย
สิบสองนาที บอกน้องด้วย
เออ อีกสิบสองนาทีพวกเราจะลงแล้วนะแต่พี่จะฝากเพลงที่ทุกคนร้องได้พี่กำลังหาอยู่ บางเพลงพี่ก็ไม่เคยฟังอ่ะเวลาน้องพิมพ์
อืม เดี๋ยวนะมันเห็นอันหนึ่งติดกาแฟเพราะพี่ แล้วเมื่อไหร่จะติดพี่บ้างอะ
เฮ้ย จดก่อนจดก่อนจดก่อนมุกนี้เดี๋ยวไปเล่นกับน้องมาจดก่อน
ติดกาแฟเพราะพี่แล้วเมื่อไหร่จะติดพี่บ้างอะ
เฮ้ย สุดปัง เพลงนั่นมี ใช่วะไม่ใช่
ฮัลโหลจ้า
ยายลงมารอเลยค่ะกำลังถึงนะ
โอเคโอเค
นี่พี่เกมเมอร์ถึงแล้ว
ได้ได้แค่นี้แหละเดี๋ยวบอกให้
นี่นี่เพลงนี้ดีกว่า
เราเราได้เพลงสุดท้ายแล้วนี่
ได้ใช่ไหม ได้แหละเออ
ได้ได้เปิดเปิดไว้เลย <coughs> นี่คือเพลงบทบทเพลงสุดท้ายของเราก่อนที่เราจะออกไปหาอะไรกินนะครับ เพราะตอนนี้เรา
ใครที่อยู่นครพนมออกมาหาพวกพี่ได้นะ
ช่วงเวลาเอาคนละเพลง <laughs> เล่นมุกเล่นมุก <coughs>
เธอมาเพื่อถามอย่าห่วงใย
มากมา
มาก มาย
ย ไลฟ์อยู่ว่าอย่างงี้
เดี๋ยว ฮัลโหล
เหรอแม่ไลฟ์อยู่
ฮัลโหล ฮัลโหลแม่ฮัลโหลแม่ไลฟ์สดอยู่แม่ ไลฟ์สดอยู่แม่ เอ้ยไลฟ์สด ไลฟ์สดอยู่กูเปิดคอร์ดอยู่แม่ เออเดี๋ยวโทรหานะจ๊ะ เออค่ะ
ไอ้แล้วเรา
เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวแล้ว
บอสบอสจะทรงพระโกรธแล้วบอสกำลังหิวแล้ว
บอสกำลังหิวแล้ว
เดี๋ยวเราจะโดนไล่ออก
ขัดฟิวเลย
ช่วงนี้ยิ่งปังๆอยู่ ไปโรงแรมไหนมีแต่เต็ม
ถามฉันว่าฉัน อยู่ได้ไหมถ้าเธอไป มีใครคน อยู่รอเธอตรงนั้น
ตรงนั้น
เธอเกรงใจเขา
ไม่อยาก
อยากให้เขารอนาน หากสงสัยว่าฉันจะอยู่คนเดียวได้หรือเปล่า อยากจะถามสักคำตอบมาได้ไหมจะ
จะ
ฟัง
ฟัง
แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม เรื่องที่เธอไม่ไปได้หรือเปล่า หากไม่ยอมไม่ไป
จะตามใจ
ฉัน
หรือ
หรือเธอ ก็จะให้เธอเลือกฉันแล้วไปร้องต่อ เขาได้หรือเปล่า สิ่งที่เธอต้องการ
ถามมา
อายอายให้หรือเธอ
เอ้ย หรือเธอ ไม่มีทางให้เลือกเลย
ฉัน โคตรดำน้ำเลยขนาดมีเนื้ออยู่นี่
เฮ้ยเรามาปิดท้ายด้วยเพลงดีดีกว่าเราจะไปแล้ว
เห็นไหม
เพลงอะไรดี
คิดมา เวลาอย่างนี้สิ่งที่เธอถามกัน รู้ไว้เรื่องนั้นมันไม่
เห็นสำคัญ มีเพียงเรื่องเดียวอยากให้เธอช่วยฉัน ช่วยบอก
มา
และรีบไปตามทาง
หากสงสั
สงสัย
ยว่าฉันจะอยู่คนเดียวได้หรือเปล่า อยากจะถามสักคำบอกมาได้ไหมจะฟัง แล้วฉันเลือกอะไรได้
ได้
ไหม อะไร
ไปแม่บ้าน
เราจะให้ดูคนที่สนับสนุนทุกอย่างนะครับถ้าไม่มีเขาก็ไม่มี
นี่ฮะ ใครอยากเจอพี่คนไหนบอก
ไม่ต้อง
ใครอยากเจอพี่หยินพี่วอที่จังหวัดไหนพี่หยินพี่วอพี่พร้อม
คนนี้เป็นคนจ่ายเงินทุกอย่างนะครับ
คนนี้นะฮะไปจ่ายเงินทุกอย่าง
เขาแค่จับโทรศัพท์ขึ้นมาเข้าแอปโอนเงินนะครับ
กริ๊งกริ๊งกริ๊ง
ไม่ได้เปิดเน็ตก่อน
สามวิ
ไปเน็ตก่อน
อ๋อเปิดเน็ตก่อน
มันจะโอนเลยไม่ได้เพราะมันไม่มีเน็ต
เราสามารถ ตุย
ไปไปเกมเมอร์บอกให้ลงไปรอได้เลย
อ๋อร้องเพลงดาวดวงนั้นนะ ดาวดวงนั้นถ้ามันเป็นดาวของเธอกับเขา พี่ร้องได้นะพี่จำคอร์ดไม่ได้ พี่เจมส์เสียงเหมือนใครคนนึงเหมือนใครเงี้ย
เอ่อ
พี่ไม่อ่านเม้นพี่ไม่อ่านเม้นหนูเลย
ชอบน้ำชอบเอ้ยเอ้ยชอบเอ้ยอะไรวะ จริงๆมันเล่นอะไรก็ได้นะไอ้เนี่ย
น้องว่าบอกรักภาษาอีสานหน่อยครับฮักเด้อฮักเด้อฮักขนาด
<coughs> ฮักเด้อ
ไอฮัก
รักขนาดนี้เอาไม่ใช่
ไอฮักเจ้าเด้อ
อายฮักโตเด้อ
ไอฮักโตเด้อ
อายฮักเจ้าเด้อ
ไออยากได้โตเด้อ บอกบอกบอกไออยากได้โตเด้อ
I need you
พี่เอก
ลงครับ
มาโคราชบ่อยๆนะมาโคราชเหรอ เราจบเพลงนี้แล้วเหรอ
อืม
อยากสงสั
คิดถึงน้องอาร์ตนะครับ
ย ใครอะ คณะพยาบาล ศาสตร์มีในมขมามีครับ ว่าฉันจะอยู่คนเดียวได้หรือเปล่า
ทำไมปากซีดจังวะ
อ๋อ สุขกรังใส่จากบาทกันนะ ละแม่นว่าคนที่หูอยู่ดี แล้วเพลงอีสานได้ไหม สักเพลง
พี่มาเพชรบูรณ์ไหมครับพี่เอกไม่อ่านไม่อ่านแล้วไอ้เต้า เขาขอโทษนะดีกันนะเกี่ยวก้อยนะ
เอ้ยแบววสานแบววสานแบววสาน
<coughs> เฮ้ยทำไมวันนี้ไลฟ์นานวะ
เหรอ
อืม
อ่ารู้แล้วเพลงอะไรเพลงจบ
เพลงอะไร เพลงอะไร
ที่ต้องเคยฟังแหละ
ไปกันเถอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เคยฟัง
เตรียมออกเตรียมเตรียมออก
ยังไม่มา เฮ้ย
ทุก
สวย
ว่าไป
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 ผมป้าฉองพี่ปอไหน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เชิญแบ็คเชิญเรา
สวัสดีครับเชิญเชิญดาราหน่อยฮะ
นี่ครับ ผู้เบื้องอยู่เบื้องหลังทุกอย่างนะครับ
นี่นะคนนี้นะคนนี้นะ
คนที่สนับสนุนและ support ทุกอย่างนะครับ
คนนี้นะ กริ๊งกริ๊ง
โอ้ย
<laughs>
ลูกเสือซ่อนตัวอยู่ใต้ผ้าห่มตั้งนาน
โอ้ย แม่ไม่มีเด้อ
เอาไม่เอาเพลงนี้
แม่ไม่มี
ไปไหม
เมียซื้อเงินสด
ไปแล้วไปแล้วไป
รถซื้อ
เจม
แล้ว
เงินผ่อน
เมอร์โทรมาแล้ว
เหรอ
ไปแล้วนะครับเดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่นะครับไอ้ตามมายื้อมายื้อ
ฮัลโหลเจมเมอร์แป๊บนึงกำลังลงไปเขาค่ะแต่ไลฟ์สดกัน
บ๊ายบายไว้เจอกันนะครับ
บายบาย
ว่าว่า
บายบาย บาย บายบาย บายบาย
อ๋อ
นี่